สวัสดีครับผมนาย KONGRIT KONLUME ครับเป็นเจ้าหน้าที่วัดสายตาประจำศูนย์เลสิกโรงพยาบาลยันฮีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำระยะ สายตาปกตินะครับก็คือ6/6หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ 20/20 นะครับ ผู้ป่วยที่หรือว่าคนไข้หรือน้องๆที่ไปสอบตำรวจทหารก็จะสอบถามเรื่องระยะตัวเลขก็คือ6/6มันหมายความว่าอย่างไรนะครับผมเลยจะมาแนะนำให้ทราบกันนะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ที่เขียนว่า VA 6/60 หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ VA 20/200 มันคือตัวไหนนะครับมาตามลงมาดูครับผมจะแนะนำให้ดูนะครับ คนไข้นะครับต้องยืนอยู่ห่างจาก ตัวชาร์ตตรงนี้นะครับ ห่างออกไป6เมตรนะครับถ้าคนไข้เขาอ่านมองเห็นตัวเลข85บรรทัดเดียวนะครับ ความหมายของมันก็คือ6/60นะครับ6คืออะไร6ก็คือระยะ6เมตรนะครับแต่คนที่สายตาปกตินี่เขาจะยืนอยู่ที่ ระยะ60เมตรก็สามารถมองเห็นตัวเลข85นี้ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพื่อจะได้ให้เข้าใจง่ายๆ อันนี้ที่เขาเขียนว่า VA 6/24 หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ VA 20/70 ยังไงก็คือตัวนี้ครับคนไข้ก็จะอ่านบรรทัดนี้ได้นะครับจากยืนอยู่6เมตรนะครับแต่ต้องปิดตาทีละข้างนะครับไม่ต้องเปิดตาสองข้างปิดข้างเดียวนะครับ อ่าน8 7 5 4ได้นั่นก็คือ คนที่สายตาปกติเขาที่เขายืนอยู่ที่24เมตรนี่เขาสามารถมองเห็นบรรทัดนี้ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างอีกสักอันก็แล้วกันที่บอกว่า 20/20 กับ 6/6 คือตัวนี้นะครับคนไข้จะอ่านบรรทัดไหนได้นะมาดูกันครับมี คนไข้ยืนอยู่ระยะ6เมตรเหมือนกันครับ ปิดตาข้างเดียวนะครับอ่านตัวเลขบรรทัดที่7 7 2 6 4 7 9 3ได้ทุกตัว นะครับนี่คือสายตาปกตินะครับสายตาปกติ ถ้าเขาเขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือ6/6แล้วหรืออีกประเภทหนึ่งก็คือ 20/20 ที่ส่วนมากเขาจะเขียน 20/20 กันก็ไม่เขียน 6/6 นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบรายงานเพียงแค่นี้ถ้าน้องๆคนไหนไม่เข้าใจหรืออยาก ปรึกษาเรื่องสายตาสั้นสายตาเอียงนะครับก็เชิญได้ที่ศูนย์เลสิกโรงพยาบาลยันฮีเราเปิดทุกวันนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้ก็คือ 024342022 วันนี้ผมก็มีเรื่องแนะนำแค่นี้ครับขอกราบสวัสดีครับ